สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกมโปเกมอน Turky นะครับผมเกมนี้เป็น ROM hack ของโปเกมอนภาคเอมเมอรัลนะฮะอ่าเกมนี้เนี่ยเป็นอ่าอะไรว่าคนสร้างเนี่ยจะมีอยู่สองคนนะเขาเป็นชาวสวีเดนเนาะเออฉลองให้กับเทศกาลไก่งวง เกมสามารถเล่นได้จนจบเลยแล้วก็เกมออกเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมีอ่าเขาเรียกว่าภูมิภาคใหม่นะครับผมเนื้อเรื่องใหม่นะจะเป็นยังไงไปลุยโอ้เป็น duelist เลยเหรอโซฮัลโหลโจเอลอ่ะฉันมีชื่อว่าคอลเดอร์โอ้โหเหรอเอาละครับผมนะเราไม่ไม่อ่านคำหยาบของเขานะฮะเอาละอ่ะยังไม่ได้สร้างตัวละครเลยอ่าพ่อโจเอลนะเดี๋ยวนะทำ <laughs> ทำไมทำไมพ่อเป็นกบวะ มีพ่อเป็นกบโจเอลมีตังอยู่ห้าพันนะเออโอเคแต่ละพีซีมีอะไรบ้างโอ้อุ้ยไปดีกว่าอ่าไปหาด็อกเตอร์ก่อนเนาะอุ้ยอะไรครับเนี่ยตืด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 มีเป๊ปซี่ขายด้วย <laughs> โปเกมอนเออโปเกมอนซื้อซื้อสิบลูกสิบลูกเฮลโลอะไรเนี่ยมักรูทเบียร์เบียร์โอ้แอ็กสเปย์โอ้โห <laughs> potato chip เอออ่ะแอ็กสเปย์สำหรับผู้หญิงไม่ใช่สำหรับของสำหรับผู้หญิงโอเคโอเคอ่าสวัสดีครับอ่ะโอเคนะฮะโอเคนะครับเราเพิ่งเล่นครั้งแรกต้องคุยทุกคนก่อนนะเผื่อมีอะไรสวัสดีครับต้องไปเอาไอ้ตัวนี้มาใช่ไหม <laughs> ตุรกี Turky เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยต่อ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 ย <laughs> หมัดล้วนๆอะไรเนี่ยทอมทอมความสามารถกินดีได้ความสามารถนี้จะไม่ถูกลดความแม่นยำลงโอ้โหดีนะความสามารถดีมีท่าจิกกับเก็บเบิลนะฮะอ๋อโอเค ไปไหนอะ เองไปไหนอะ อ๋อหิวได้ที่นี่ โอ้โห ไปแล้ว ต้องไปหา butcher อืม พ่อครัว อ๋อโอเค ได้ follow case มา อ๋อ follow case มันคืออะไร มันทำจากอะไร Hooting อ่า เราก็ใช้ดิ มันทำอะไรได้ <laughs> โอเค ไปแล้ว เฮ้ย คือเกม เกมเหมือนจะดูปัญญาอ่อน แต่ว่า อะไรอ่ะ เอา เอา เอามือต่อยโปเกมอนน่ะ แต่ว่าทำเกมดีแฮะ เออ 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 เอา โอ้ย โอ้โห โดนไก่เวลห้าจิกเวลเก้า เดี้ยงเลย เป็นไงล่ะ รู้จักไก่งวงไหม ไปไหนวะเนี่ย รู้จักไก่งวงไหม ไก่งวงพิฆาต อ๋อ นี่ฮะ เรียบร้อยครับผม โอ้ย เรียบร้อย เราเนี่ยไป เดี๋ยวตังไปซื้อของก่อน ก่อนที่จะตังจะหมดฮะ อ่า เป๊ปซี่ ไม่มีน้ำตาล ซื้อไว้อย่างละอันละกัน เอ็กซ์เปย์ <laughs> รูทเบียร์ เป๊ปซี่ โปเกมอน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราตรงไปก่อน แม่ ตรงไปเลย อืม จิก จิก จิกโคตรแรง ไอ้ทอมจิก จิกโคตรแรงเลย อ่า รีบัตเทิลได้เหรอ อ๋อ ไหนดูสิ เราเป็นธาตุ normal กับบิน คือนกโง่ๆเลย เออ stat ล่ะ ก็ไม่ได้เยอะ แต่ก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นนกนะ เออ ปะ เฮ้ย งานหยาบแล้ว สาม สี่ ห้า หก มันทำอะไรได้เนี่ย โอ้ย เพิ่มเลือดได้ จิก จิก เพิ่มเลือดเท่าไหร่ก็ไม่บอกเลยนะ โอเค เป็นห้าอะไรวะ ได้ได้ได้ อ่าล่วง ขอฮิวเลยมันมันมันเป็นโปเกมอนบินเนาะ มันสู้สายฟ้าไม่ได้ฮะ จิกครับ จิกครับ มันแรงกันสบายเลย โอ้โหมัน open world หรือว่ายังไงวะเนี่ยฮะ อืม จิก ติด โอ้ย ติดพิษ ทุกครั้งที่สู้มันชนะมันได้อะไรอ่ะ โอ้ Indigo Fever Pink เวลห้า People อะไร ค่าสวยงาม โอ้ยพิษ อ้าว งั้นก็กิน กินอะไรดี ให้มันหายพิษเนี่ย แอ็กสเปรย์ เป็นรีเพล กินเบียร์ โอ้โห กินเบียร์นะครับผม จิกครับ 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 จิกครับผม นะ น้องไก่ทอม จิกครับ จิกครับ ไป save ก่อน โปเกมอน โปเกมอน โอเค แป๊บซี่ แป๊บซี่ เออ ยี่สิบ จิก จิก โอ้ยโหลดเสร็จ เอาใหม่ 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 เออ ตีไม่โดนไม่ได้ไง จิก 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 เออ จิก จิก ขออีกทีนึง เออ ถอยถอยถอย มอนตัวเดิมเลย จิก จิก จิกจิกจิก จิก จิก โหลด save เลยครับจิก จิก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  โอเคจับเลย โปเกมอน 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 โอ้โหโปเกมอน ได้ละเออ มีที่ฮิวไหม แป๊บแป๊บซี่แม็กโอ้โห แป๊บซี่แม็ก เออสี่สิบ point เลด จิกจิกจิก ชักเกิล เปลี่ยนเพื่อเพื่อเพื่อล้างพลังลดพลังโจมตีฮะ ในเหรียญห้า Fury Attack นะครับผม อืมแทนห้าโกแบงฮะ อ๋อโอเค เราต้องรวบรวมของจากเทรนเนอร์พวกนี้ใช่ไหม Fury Attack Fury Attack อืมจิก ติดพิษครับผม Fury Attack Fury Attack โอ้ลวงฮะ ใบครับผม หมูสปริง อีวะครับ กัดครับ อะไรอ่ะ รีไวครับ ใบครับ แป๊บซี่ครับผม ใบครับ ใบครับโอ้ยติดพิษแล้วอ่ะ มีแต่พิษอ่ะโอ้สตันเลยโอ้โหชีวิต วับ โอเค นั่นแหละ อังกอร์ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์ เออ ต่างคนต่างไม่ตี บูเฟเวอร์มันทำอะไรวะ ไอเฟเวอร์มันทำอะไรวะ คอย no ซูบาเมะ เอาแล้ว ทำได้แค่ลัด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 อย่างเดียวนะ ฮิวไม่ได้แล้ว ก็ค่อยรัดไปเรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาใหม่ ซื้อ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 ยา ยาแรกดีเลย รูทเบียร์ เป๊ปซี่เพิ่มแค่ยี่สิบเนาะ เพราะงั้นเบียร์เนี่ยเพิ่มเยอะ ให้ไก่กินเบียร์นะ อย่ามาเป็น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 เยื่องอย่างนะ อาจิครับ มา จิกล่วงฮะ ไอ้ที่เราเคยแพ้นี่ว่า Fury Attack Fury Attack ทอมทอมตีมันดิ ทอม เออ โอเค ไก่ทอม เป้าหมายไปไหนก็ไม่รู้แหละ Fury Attack จิก จิก Fury Attack เรียบร้อย เออ บายครับจบ ไดเอทเป๊ปซี่ จิกจิก จิกจิก เฮ้ยป่าละ สู้ให้ได้ทุกคนเลยใช่ไหม โอเค จิกครับ จิกครับ อุ้ยติดพิษ เรื่องนะไอเบียร์นี่มัน มันแก้พิษป่ะเอ้ยแก้พิษดีว่า ชิบหายละแล้วอะไรที่มันเพิ่มเลือดได้เยอะอะเป๊ปซี่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เป๊ปซี่ อ่าโอเคโอเค จิกครับ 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 เอ้า โอลีแอทแทก โอ้โหติดพิษ <laughs> ไปเลยพี่อมอน ฮาราสครับ ตัวนี้ดีตัวนี้ดี teleport ได้ครับ ต้องปาติดให้ตั้งแต่อันแรกเลย โอเค ความสามารถของมัน teleport ครับผม อ่า โอเคขอบคุณครับ คราวนี้ไม่ต้องตายกลับแล้วล่ะเออ teleport กลับเอานะ อ่าบ้านเมืองนี้มันมีถึงตรงไหนบ้างเนี่ย ไม่มีแล้ว แล้วเป้าหมายของเราคืออะไรอ่ะ เป้าหมายหลักของเราคืออะไรอ่ะ สู้เทรนเนอร์ให้หมดเราหรือไม่ไง เอ็กซ์เปเป็น repel อันนี้แก้นะครับผมก็ต้องซื้อเป๊ปซี่อย่างเดียวแหละ โอเค อ่ามันคืออะไรอ่ะ อุ้ย ได้ได้เนื้อมาเหรอ อะไรอ่ะ อ่าสควอต ย่างและเคลือบซอสมันรู้สึกแย่ ใช้ไม่ได้ นะผมลอง ลองเอาอันอื่นเอาตัวตัวอื่นดิ โอ้โหมันได้อาหารคนละแบบแฮะ เออ เออ มันได้อาหารคนละแบบแฮะ คือเราจับม่อนมาให้ butcher อย่างเงี้ยเหรอ Tiny mushroom เดี๋ยว เราจับโปเกมอนมาให้ butcher ทำการ เอาไปสร้างเป็นเนื้ออย่างเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะเออ เออเดี๋ยวนะ ซันสปอร์ โปเกบอล โอเค ลองให้ไอตัวน้องนี้ไปโดน butcher จากการ เอา butcher เอาน้องติดชาไปเลย C dot <laughs> กลายเป็นคอน โอ้ เขาบอกว่า ฉันอดขำไม่ได้ที่เห็น มือเย็นของคุณทำออกมาแย่เหรอ ฉันมีชื่อว่าเกลนะฮะ เกลวัฒนีอ่า คุณรู้จักลูกพี่ลูกน้องของฉันจากรายการของเขาแล้วเขาขับรถผ่านร้านอาหารฉันคิดอย่างนั้นนะ อืม ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฉันก็ไม่ได้สนใจเลย อืมฉันรู้ว่าอาหารรสอร่อยมีมากมายกว่านี้ถ้าฉันพูดเองนะ หากคุณต้องการความช่วยเหลือในการทำอาหารสมบูรณ์แบบที่เท่าดีที่สุดเท่าที่จินตนาการได้เพียงแค่ถามถามฉันได้เลย อ๋อเหรอ โอ้มาทำอาหารได้ Corn and cob อ๋อ เขาก็บอกว่า corn and cob นะฮะ อ่าทำจากข้าวโพดหวานและผู้ควรปรุงสุกให้พอดี โอเคมีรสหวานเล็กน้อยครับเพื่อบอกเพื่อ นอกจากนี้ทำอะไรได้อีก ถ้าอาบาล่ะอาบาไปทำอะไรได้ คือ <laughs> อ่ะ อ๋อเหมือนกันเลยอาจารย์เกินล่ะ โอ้โหนี่ล่ะ อ๋อ ทอมทอม ทอมไม่ได้นะ <laughs> ทอมไปทำอาหารไม่ได้นะ โอเคนะผมสำหรับอ่าเกมนี้ไปเพียงแค่นี้ผมนะเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม